มาดูชุดชาร์จ โซลาร์เซลล์30 แอมป์นะครับ รองรับระบบ 12 และ 24 โวลต์นะครับ ในชุดก็จะมี แผงชุดนี้นะครับ มีเบรกเกอร์ 2 ตัวฝั่งโซลาร์เซลล์แล้วก็แบตเตอรี่ charger 30 แอมป์นะครับ สายไฟ 2 เส้นนะครับ บวกลบ เส้นละ1.50 เมตรนะครับ ใส่หางปลา หัวท้ายนะครับ แล้วก็จะมี ขั้วแบตเตอรี่แบบนี้นะครับ สวยๆ ให้อีก 1 คู่นะครับ การต่อใช้งาน สายแบตเตอรี่นะครับ ต่อสายแบตเตอรี่ก่อน ตรงนี้นะครับ บวกลบ พอแน่นแล้วก็มา ใส่กับ แบตเตอรี่นะครับ พอแบตเตอรี่เข้าเสร็จแล้วก็ยกเบรกเกอร์ฝั่งแบตเตอรี่ขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับ เราก็ต่อแผงจากต่อสายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มานะครับ บวกเข้าฝั่งนี้นะครับ ลบเข้าฝั่งนี้ อันนี้ผม สมมติใช้แผงโซลาร์เซลล์ต่อเข้านะครับ ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ รูปตรง แผงโซลาร์เซลล์หน้าจอก็จะขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็กำลังชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็ชาร์จ มือถือได้นะครับ USB 5 โวลต์ ฝั่งนี้ เป็นโหลดนะครับ หลอด LED นะครับ การตั้งค่าแบตเตอรี่ก็อยู่ในนี้นะครับ ดูกระแสชาร์จได้นะครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ 0.2 แอมป์แบตเต็มแล้วนะครับ การต่อใช้การคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับ